นะครับจะเห็นว่ามันจะมีไฟลิงก์ติดขึ้นมาที่ โมดูล HSP แล้วก็ที่ ONU ตอนนี้นะครับไฟเขียวก็ติดที่ pon แล้ว ก็แสดงว่าตัว ONU เนี่ยพร้อมที่จะ โอนถ่ายข้อมูลกันระหว่าง OLT กับปลายทางที่ ONU แล้ว นะครับ ผมจะทดลอง ต่อกับ Splitter L1 ถอยกลับลงมาเป็น Splitter L1 ก็คือ เส้นนี้ <coughs> นะครับ คือถ้าเราไม่มี Splitter L2 เนี่ยเราเสียบเข้าไปเลยเนี่ย ONU จะทำงานได้ไหม ซึ่ง เราได้ loss ที่-4นะครับตรงนี้ นะครับก็เห็นดูจากตรงนี้นะครับ ไฟ pon ก็ยังติดปกติ นะแต่ คือตัว ONU เนี่ยทำงานได้ ถ้าไฟ pon ติดก็คือ ONU ทำงานได้ เสร็จแล้ว พอ ONU ทำงานได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในระยะยาวก็คืออย่างที่ผมบอกว่า คือค่า loss เนี่ยตอนนี้มัน ไม่มากพอที่เหมาะสมจะใช้งานกับ ONU เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดความร้อน นะครับในจุดตรงเบ้าเสียบเนี่ยนะครับอาจจะเกิดความร้อน ของการทำงานการใช้งานเพราะฉะนั้นพออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันเกิดความร้อนมันก็อายุงานมันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ Splitter L2 นะครับถึงแม้ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ Splitter L2 ก็ควรจะมี Splitter L2 ไว้ในระบบนะครับไม่เช่นนั้นคุณก็จะต้องใช้ตัว Atten นะครับตัว Atten ก็คือตัว เพิ่มค่า loss นะครับในสายหรือในโครงข่าย Fiber Optic แบบนี้นะครับนี่คือครบองค์ประกอบแล้ว นะเพราะฉะนั้นตัว OLT จะเห็นว่าตอนนี้เราแกะกล่องออกมาใหม่ๆเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาก็ตั้งค่ามาให้เราพร้อมใช้งานอยู่แล้ว นะครับตอนนี้ผมใช้ที่ pon 1นะแต่ uplink ผมยังไม่ได้เสียบเข้าไปนะครับคือยังไม่มีการจ่าย สัญญาณจากต้นทางเข้าไป ต่อที่ pon 1ก็ มันก็เชื่อมต่อกันได้เลยก็พร้อมใช้งานได้เลย นะครับก็ไม่ยากนะครับการใช้งานไม่ยุ่งยากไม่ต้องตั้งค่า อะไรใดๆทั้งนั้นนะทีนี้ถ้า คุณต้องมีบริการหลายๆบริการในโครงข่ายนะครับนอกเหนือจากการบริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างเช่นคุณมีโครงข่ายคุณมีงานบริการกล้องวงจรปิดกล้อง IP นะครับมีโทรศัพท์ ตามจุดตามห้องหรือว่ามีจุดประกาศเสียง นะครับ ตามจุดตามชั้นนะครับ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีทีวีอะไรอย่างเงี้ยเป็น IPTV ที่จะส่งเข้าไปในระบบเนี่ย นะกรณีแบบนี้ถ้าคุณมีงานบริการมากกว่า 1 อย่างเนี่ยเราก็จะต้องแบ่ง network ออกไปตามประเภทของงานบริการนะครับ ถ้ามี 3 บริการอย่างมีกล้องมีอินเทอร์เน็ต มีโทรศัพท์ ถ้ามี 3 บริการก็จะต้องมี3 network ทีนี้ตัว ONU เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยจะเป็น VLAN 1นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นได้ VLAN เดียว เพราะเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่าการแบ่ง network ก็คือการสร้าง network ขึ้นมา เพิ่ม นะครับ3บริการก็จะต้องมี3 network 3 network ก็จะเป็น3 VLAN นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา tag มีการ tag VLAN ID ของ VLAN ออกมาจากตัวเราเตอร์ ผ่าน OLT ซึ่ง OLT ก็จะต้องเป็น trunk นะครับ OLT เราก็จะต้องตั้งสถานะของพอร์ต uplink เนี่ยนะครับให้เป็น โทษสถานะของพอร์ต pon นะครับให้เป็น trunk นะครับเพื่อที่จะให้ VLAN ทั้งหมดเนี่ยวิ่งออกมา ปลายทางที่ ONU เนี่ยนะครับ ONU เนี่ยเราจะตั้งได้แค่ VLAN เดียว คือ tag ได้แค่ VLAN เดียว ONU เนี่ยทำเป็น trunk ออกมาเนี่ยผมทดลองแล้วนะครับ มันทำเป็น trunk ออกมามันไม่ได้ นะถ้าทำเป็น trunk ออกมาเพื่อมาเข้าสวิตช์ L2 แล้วก็ให้แยกออกไปเป็น VLAN 1 VLAN 2 VLAN 3 อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับ ในกรณีนี้คุณจะต้องใช้ ONU ที่มันเป็นมากกว่า1 port LAN หรือที่เราเรียกว่าตัว all in one นะซึ่ง ONU พวกนี้อย่างเช่น ONU มี4 port LAN นะครับ port LAN ที่ 1 ก็ manage ไปว่าจะให้เป็นVLAN อะไร port LAN ที่ 2 ก็ manage ไป port LAN 3ก็ manage ออกไปอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปใช้สวิตช์ L2 ที่ปลายทาง ผมว่า มันก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปด้วยนะครับ แทนที่คุณจะต้องมีสวิตช์ L2 นะซึ่ง มันก็ไม่มีความจำเป็นแล้ว เราก็ใช้ตัว ONU ที่มันเป็น สวิตช์ในตัวแล้วก็ manage ได้นะซึ่ง ONU all in one ทั่วไป manage ได้อยู่แล้วนะครับ ราคาก็ไม่แพง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการทำ VLAN บนโครงข่าย PON ก็ได้เช่นเดียวกัน นะ อ่ะ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปผมก็จะเข้าไป manage นะครับ ไปดูเมนู ใน OLT ว่า เราสามารถที่จะ ทำอะไรหรือว่าตั้งค่าอะไรกับมันได้บ้าง นะครับ โอเคอันนี้ในส่วนของ ภายนอกนะครับการใช้งานภายนอกของ OLT 2 pon ก็ผมขอจบแค่นี้ก่อน นะครับและเดี๋ยวในส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของการเข้าไปตั้งค่าตัว OLT ผ่าน Port Manage นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าถ้าจะต้องตั้งค่าภายในตัวอุปกรณ์ ตัว OLT เนี่ยเราจะต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับหรืออะไรที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยได้ นะฮะโอเคครับ